เตรียมเปิดตัว Wiko 5G วันที่ 27 ธันวาคมนี้ มีดีไซน์คล้าย HUAWEI nova 9 SE ล่าสุด Wiko ได้ประกาศเตรียมเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่ประเทศจีน ที่มีชื่อว่า Wiko 5G ในวันที่ 27 ธันวาคมนี้ครับ แต่ดูจากดีไซน์ของสมาร์ทโฟนแล้ว คล้ายกับ HUAWEI nova 9 SE 5G มากอยู่นะครับ จากโปสเตอร์ทีเซอร์ Wiko 5G จะเห็นกล้องหลังความละเอียด 108 ล้านพิกเซล มีระบบชาร์จไว 66 วัตต์ และความจุ 256 กิก ซึ่งตรงกับสเปคของ HUAWEI nova 9 SE 5G จึงเป็นไปได้ว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้จะเป็นการนำ nova 9 SE 5G มารีแบรนด์ใหม่ครับ ซึ่งหมายความว่า Huawei อาจขายลิขสิทธิ์ดีไซน์สมาร์ทโฟนให้กับทาง Wiko ก็เป็นได้ครับ การซื้อขายลิขสิทธิ์นี้จะทำให้ Wiko นำสมาร์ทโฟนของ Huawei ไปเปลี่ยนชื่อและขายในแบรนด์ของตัวเองได้ครับ โดยจะสามารถเข้าถึง GMS และชิปเซ็ตรุ่นใหม่ๆ ได้ตามปกติ ทำให้ Huawei ส่งอุปกรณ์ที่ตนเองออกแบบเข้าสู่ตลาดโลกได้สะดวกยิ่งขึ้นครับ คาดว่าเราจะได้เห็นสมาร์ทโฟน Huawei ในชื่อแบรนด์ Wiko และแบรนด์อื่นๆ อีกหลายรุ่นเลยครับ และอาจเข้ามาทำตลาดที่บ้านเราก็เป็นได้ครับ
ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ